สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้มานำเบิ่งปลานัดแรกที่ผมยิงอยู่นี่ นัดแรกที่มันหงายท้องขาวลงไปนี่ โอ้ย ไปหาบ่หัน อยู่ซื่อนี่คือเก่า มันลงอยู่นี่เนาะ มันก็อยู่นี่ มันเป็นสโลปหน้าท่อเลยครับนี่ ลงไป มันก็อยู่สุดปูนเลย เมื่อวานผมหาบ่เห็น โอ้ แต่เสียดายครับ ก็คงสิได้ปลาใหม่ๆ ไปแล้วเนาะครับเนาะ มั่นใจแฮงว่ายิงถืกครับ มันปีนลงซะเนาะ บางเทื่อคลิปนี่ยิงท่านี่แล้วเข้าเนาะ ไปตากแห้งได้แล้วครับ คลิปนี้บ่ยาวดอกครับ มานำเบิ่งปลา ผมขูดเกล็ดออกเรียบร้อย โอ้ย เฮาก็ลงไปก็มันเห็นโลด ลงจากหั่น เมื่อวานนี้ยิงปืนหกนัด ได้เมือสี่ตัว นี่ ตัวที่ห้า เฮาก็มานำเบิ่งเช้านี่ครับ แบบหนาวผมลงน้ำ ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง สิคือบ่อีกตัว มาหาปลาหม่องจุดที่สองที่ยิงครับ เห็นบ่ นกเจ้าแดงติดด่างเขาเจ้า คือนั่นมายามทีโดเจ้าของด่าง ด่างสองหลังครับ เห็นบ่ นกหลายอยู่ครับ ช่วงนี้นกหลายแฮง ยังบ่ทันตายเลยนกตัวนั้นก็ได้ นี่หม่องสิไปนี่แหละ อยู่ทางหน้านี่ครับ นี่ครับ ฮอดหมายแล้ว ที่ได้อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นี่ตัวหนึ่ง แล้วคลิปตัวที่ผมหาบ่เห็นนี่ ผมยิงอยู่นี่ นี่ยิงอยู่มุมนี่ครับ แต่ว่าช่วงนั้นบ่ได้ถ่ายคลิป มันเป็นสิตัวใหญ่ตึง ผมเลย มันขึ้นมาจิบน้ำ ผมเลยฟ้าว ผมบ่เปิดถ่ายคลิปนะครับ นี่อยู่มุมนี่แหละ แต่ว่าข้างล่างแบบฮกก็เห็นบ่ หญ้าหลายอีหลี บ่ฮู้ว่าสิหาเห็นบ่เด้อตัวนี้ แต่ก็สิลงเบิ่งคือเก่าครับพี่น้อง เผื่อมันเห็นเนาะ คือตัวหันก็ลงไปก็เห็นง่ายๆ เลยเว้ย ตัวนี้ก็ยิงอยู่นี่แหละ นี่มุมนี่แหละ ถ้ามันไปก็สิอยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าฮกแฮงไม้นี่ ไปพี่น้อง ลงเบิ่งดีกว่า สรุปแล้วบ่เห็นพี่น้อง บ่เห็นตัวนี้ แถวนี้มันฮกแฮงข้างล่าง น้ำเลิกพร้อม มันเป็นสโลปปากท่อลงไปอยู่ แต่ว่ามัน ช่วงผมมันเลิกครับ ข้างล่าง โอ้โห เหอะแบบหลาย ผมเหยียบน้ำบ่ทันนี่ ฮะ แต่ตัวเดียวก็เอามื้อนี้ มานำสองตัว ได้ตัวเดียว สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง มานำเบิ่งปลาที่ยิงคลิปก่อนซื่อๆ ครับ หามันบ่เห็นเมื่อวาน ขอบคุณหลายๆ เด้อ มารับชมครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เฮ็ดมาตากแดดไว้ ใครก็บ่ไปงมเอาอยู่นะครับเนาะ โอ้ย ข้องใจมื้อวาน คันแม่นเฮ็ดดีๆ เบิ่งดีๆ ก็สิได้อยู่ดอกมื้อวาน ผมบ่เบิ่งในคลิปตอนถ่าย ไปแต่ไปหาก็นอนอยู่หม่องมันหัวสักลงไป โอ้ ผมหาคัก คักอยู่ได้บักดนหนึ่งอยู่ในคลิป โอ้ เอา มาได้ก็ได้ตากแห้งครับ ครับ ขาวจูนพูนไหลลงไปแล้ว